สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็จิมาตามติดชีวิตแม่ยายหย่ามเนาะ พาลาวมาป่ามาดงพี่น้อง มาเบิ่งว่าลาวเฮ็ดหยังนี่พี่น้อง ขุดจุจีตินั่นนะ
โอ้ยล่ะเอ้ย
ขุดจุจีติยาย
จี
จี
หาไปเรื่อยๆ แหล้ว คันบ่หาก็บ่ได้กิน
หาเห็ดได้บ่
ดอกหนึ่งก็บ่ได้
เอา
มาเรื่อย
ก็เลยมาขุดจุจีแทนติ
ๆ เลย พ้ออันใดเอาอันนั้นแหละล่ะเอ้ย ได้จักโตบ่ดอกนี่ เสียมขี้ดินขี้ดอนมันสิล่ะ
มันมีบ่
โตหนึ่งก็บ่ทันเห็นอยู่ เลิกก็เลิก ดินก็แก่น โอ้ย เมื่อยก็เมื่อยเด้บาด
<laughs>
ไหน
บ่แม่นมันไปหมดละติ
โอ้ย มันก็สิเข้าป่าเข้าโคกไปเบิดแล้ววะล่ะเอ้ย เอ้ย หาหยังก็บ่เห็น โอ้ยเนาะ หาหยังก็บ่ได้ หาหยังก็บ่ได้
มันบ่มี
ความบ่ดีอย่าเพิ่มว่า
เห็นนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
หาจุจีนำมัน
หาย่างโดดเดี่ยว ได้
ได้บ่
โตหนึ่งหน่อยหน่อย
ใส่
โอ้ย พอกินบ่ล่ะล่ะเอ้ย จะแม่นเนาะ
จุจีหน่อยพี่น้อง
อุ้ย
<laughs> เอาค่อยๆ
อันนี้ก็สิใส่กะต่านี่เด้อ ดี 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 นี่บ่
เปิดกะต่าเพิ่นมีแต่ผักพี่น้องพุ่นนะ
หาไปแล้ว คนบ่มีเนาะ จักสิเลาะไปไส ไปเรื่อยๆ คือรถเอง
เราอยู่ผู้เดียวพี่น้อง ลูกเราใหญ่หมดแล้วล่ะ ตามติดชีวิตเราแต่ละมื้อให้พี่น้องมาเบิ่งเนาะ
นี่
เบิ่งแล้วก็
ตัวสอง
เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อจ้าเด้อ ช่องแม่ใหญ่หน่อย channel เด้อจ้า
จ้า ได้สองโต
ได้สองโตจ้ะ
เออ เพื่อสิก้นได้เทื่อละโตอีหล่าเอ้ย จะแม่นมันหายาก โอ้ย เจาะลงไป เจาะหยังก็บ่เห็น
ไปขุดหยังเลิกแต่ขุดมาทางพี่
เลิกก็เลิก อันตื้นก็บ่มี เจาะลงไปจนว่า หายกว่าไก่เขี่ย
เห็ดก็บ่ออก
เห็ดก็บ่ได้จักดอก
มาขุดมันก็บ่มีต้นมันพี่น้องเอ้ย
มันก็อึด นกกินเบิด
นกกินหมด
จนพรกะแต
แต่ก่อนจุจีหลายๆ เนาะ สมัยน้อยๆ เนาะ
เอ้ย แต่กี้แต่ก่อนนี่ ใหญ่หาขุดผู้เดียวไปแล้ว คนบ่ได้ร้องเพลงบ่ละคำบ่นั่นละ โอ้ย จำหมูมีกะขี้จีโตกจาง ผู้อ่างล่างกะสร้างหัวมันเถาะ
อ้าว
แม่บักน้อยกะมาชิมเบิ่งเถาะ ชิมเบิ่งแล้วกะไปบ้านเฮาเถาะ <laughs> โอ้ย เจ้าแม่นเนาะ
<laughs> พี่น้องเอ้ย ขุดผู้เดียวม่วนผู้เดียวบัดนี้
เว้าผู้เดียวมาแล้ว บ่มีหมู่เว้า
ขุดผู้เดียวก็ม่วนผู้เดียว
เอ้ย นี่ล่ะหล่าเอ้ย พอขุดไป
พ้ออีกแล้วบ่ พ้อบ่
เออ ได้สามตัว
ได้สามตัว ใส่เบิ่งแหน่ ตัวใหญ่บ่ใส่
โอ้ย ลูกมัน
โอ้ย พี่น้อง
นี่ล่ะ คันตีปัญหาออกก็เอาเลย
<laughs>
ไปกะตา หาเห็ดดอกหนึ่งก็บ่ได้ โอ้ย เมื่อยแล้วเด้ ไปเรื่อยๆ เลยล่ะเอ้ย บ่มี หาก็ไป หาไปคนเดียวโดดเดี่ยว ไปคือรถเอง
ไปคือรถไถเอง
ไปคือรถไถ รถคันหนึ่งก็ขี่
ไป พอแล้วบ่ เซาขุดแล้วบ่
จ้า
มาหาทางอื่น มีหา นี่แหละพี่น้องๆ
เรื่อย
พามาเที่ยวป่าเนาะจ้ะเนาะ พามาเที่ยวป่า นี่เบิ่งป่าพี่น้องเบิ่งเด้อ นี่นะ ตามติดชีวิตแม่ยายหย่ามเนาะ ไป
ดอกหนึ่งก็บ่เห็น ไปป่า
ตามติดชีวิตเราแต่ละมื้อเราไปหาหยัง ไปเฮ็ดหยังแหน่ก็ตามสิถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดช่องยูทูบใหม่ๆ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อ
ขอให้ท่านได้ดีหลายหลายเอ้ย เพื่อมันก็บ่มี
เพื่อมันก็บ่มี น่าจะพ้อเห็ดเนาะ
เห็ดดอกหนึ่งก็บ่เห็น มุ้ยแหน่บ่เห็น ไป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 ทางไหน เกี่ยวว่าหนูเล็กเมา
บ่เห็นเห็ดเลย
ใส่ดอกนี่เลย
ใส่เห็ดไข่
ดอกหนึ่งก็บ่เห็น คุ้มเสียคุ้มใหม่
บ่มีดอก
โอ้ย นี่เครือหยัง โอ้ย เครือน้ำต้น โอ้ย บ่มีดอกอีพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง ย่างทั่วป่าทั่วดอน ยาย ได้หยังแหน่ยาย ใส่
โอ้ย
ใส่
เบิ่ง
ได้แต่ผักติ้วกับน้ำพี่น้องเอ้ย บ่ได้หยังจักอย่าง
กับจุจีสาม
กับจุจีสามโต
สิอิ่มบ่ล่ะล่ะ
ไปกลับบ้านเฮาบัดเนี่ย
นั่นตัว
เออ โอ้ย ย่างทั่วป่าพี่น้อง
ย่างทั่วโคกทั่วป่าก็บ่ได้อีหยังจักอย่าง
หายากหาซาหลายของแนวกินแนวอยาก
จักสิหาหยังแล้วเด้อ
กลับบ้านแล้วพี่น้อง เปลี่ยนแผนใหม่ จะไปทางใหม่บัดเนี่ย กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน
เข้าป่าดงดิบอยู่นี่ เฮ้ย อีปอมอีเปมก็บ่เห็น
อีปอมอีเปมก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย พายายเรากลับบ้านก่อนบัดเนี่ย
มาเที่ยวโคกเที่ยวป่าก็สบายใจไปอย่างหนึ่ง
กลับบ้านเรา มาเที่ยวโคกเที่ยวป่าก็สบายใจไปอย่างหนึ่งแล้วว่า จะว่า
ไปคนด้วยคนด้วยเดียดเดียว
มัน ฝนคือจิตกแต่ยายจะว่าบ่
บ่ตก
มันสิหนาวแล้วมันจิตกฝน
มันลมหนาว
แม่นบ่
ป้าสิลงห้วย
ป่าสิลงห้วยนี่แล้วก็ช่วงนี้เนาะก็เอิ้นแบบช่วงสิเกี่ยวข้าวนี่พี่น้อง ก็เจิญหยังก็ข้าวใหม่ปลามันติ
ข้าวใหม่ปลามัน
แซ่บตัวข้าวใหม่ปลามัน ทางกลับบ้านเนี่ยนี่พี่น้องมันเป็นอัน ป่ายูคาลิปตัสเนี่ยนะเขาปลูกยูคาไว้เนาะ ออกจากป่ามาก็เป็นป่ายูคาเนี่ยพี่น้องนี่ จะมีทางยาง
ยายกับมาผู้เดียวโดดเดียวละน้องกับน้ำ
มาตามติดชีวิตเราเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเบิ่งฝากแยงอันช่องอันแม่ใหญ่หน่อย channel เนี่ยเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง
จ้า
ฝากเบิ่งฝากแลฝากแยงนะจ้า เปิดช่องใหม่พี่น้องเอ้ยพาผู้เฒ่า ถ่ายคลิปเพื่อให้เรามีรายได้แน่คันมันผ่านมันหยังเนาะ จักสิผ่านบ่ผ่านแหละพี่น้องเฮ็ดไป คันผ่านก็จะได้มีเงินให้ผู้เฒ่าใช้แน่ คิดวางสั่นนะ ตั้งความหวังไว้จั่งสั่นแหละ ก็อยู่นำพี่น้องน่ะเนาะจิตซอยอัน กันเบิ่งบ่
เบิ่งลูกเบิ่งหลาน
เบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งยาย
เบิ่งน้ำลูกน้ำหลานนี่ล่ะ
เบิ่งผู้เฒ่าเนี่ยเด้อจ้าเด้อ จับกล้องบ่ทันได้เก่งดอกพี่น้องบ่มีไม้ เซลฟี่เซลเฟอร์อิหยังเข้าดอก มือนี่ล่ะ ถือ
เฮ้ยนี่ขี้เหล็กฉัน
ขี้เหล็กนี่กินบ่ได้ดอกไปไปไป
โอ้ยนอเมื่อยนอ
อย่าหาว่าอะไรสิกินขี้เหล็กอิหยังขี้เหล็กอันนี้มันกินได้อยู่บ่เอ่ย
ได้
แม่นบ่
แกงอร่อยคือกัน
ว้าย เคยกินนำดอกเด้อ สิฮอดบ้านแล้วบ่เมื่อยดอกป่าก็อยู่บ่ไกลดอกพี่น้องอยู่ใกล้บ้านนี่แหละ ย่าง5 นาทีก็ฮอดป่า เก็บผักใส่เลือดบ่
เอาอยู่บ่ ยำเลยตัว
เก็บ บ่เก็บผักอีกติเรื่องใด
ใส่หน่อไม้อร่อย
ใส่ในหม้อหน่อไม้หรือว่าเอาไปเจียวเขาจะเจียวบ่แม่นติ
เจียวก็ได้แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ มันบ่มีเขียวแล้วมันหยังบ่
นั่นเด้ผักเต็มอยู่ก็บ่เก็บ นี่เด้ผักนี่พี่น้อง
มีจักหน่อย เฮ้ยมันจะเขียว
พี่น้องเบิ่งแล้วสิเก็บผัก
เราได้
ผักกระเดา เอาผักกระเดาแดงก็บ่เอาติ
มันขม
พุ่นเด้พุ่นเด้ผักกระเดาแดงพุ่นเด้
ขาว
พุ่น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 ยอดขาวพุ่นน่ะ แม่แย่มันมีแต่ยอดงามพุ่นน่ะ
เฮ้ย
นั่นนี่นั่นนี่
ไหนล่ะ
นั่น นั่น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  ยอดงามๆเลยไป ทางป่าแล้วพี่น้อง ทางป่าไปเก็บผักกระเดาแล้วบัดนี้ ไป
นี่แต่น้ำ หาไปเรื่อยๆหลายๆเอ้ย
บ่ได้แนวหนึ่งไก่มาได้แนวหนึ่งเนาะ
หาไปบ่ได้อันนึงแต่ได้อันนึงพอติดกระตา พอเขาดีใจนำนี่
นี่เด้อู้ยอดกระเดาพี่น้อง ปูนนะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่
เบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งพุ่นนะ
โอ้ยมาได้ละ
โอ้ยยอดงามแต่พี่น้อง
ออมใส่ผักกระเด้าเด้อ
ไว้ยอมผักกระเดาจังใด
ออมใส่เงื้อน้อย
ปูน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  ไม่แก้วอันตัว
ไปจำแจวเด้อลูกเด้อ ยายก็หาไปสี่แหละของคนโบราณ
อาหารแซ่บๆอาหารบ้านๆเฮาพี่น้อง
อาหารพื้นบ้าน
โอ้ คุณในยอดหนึง เบิ่งพี่น้องเครือมันมันนะ โอ้ยเครือมันไหม
บ่แม่นหยอดออกไปนะ เก็บได้แล้ว สามข้ามกะอิ่ม
สามคำก็อิ่ม <laughs> เติมกันไปตัว พี่น้องเครือมันหลายๆเด้อ นี่ว่าเป็นมันเขาปลูกไว้บ่กล้าขุดแม่พี่น้อง
น้ำบักเล็บแมวก็หลาย
นี่ละผลงานของยายมื้อนี้พี่น้องเอ้ยนี่
นี่ละหาผักหาหญ้าไปให้ลูกให้ลูกให้หลานกิน
อ้าวเปิดหมวกแน่เดี๋ยว
จ้าเอ๋
<laughs> ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายยามแน่เด้อลูกเด้อ
จ้า
จ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า